เรื่องของการถึงจุดสุดยอดของคุณผู้หญิง หลาย ๆ ครั้งเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคำถามเข้ามา
อืม
สิบ คำถามสมมุติ ประมาณ เจ็ด คำถามเนี่ยมีปัญหานี้คือไม่ถึงจุดสุดยอดในการมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเลย
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรและจะแก้ปัญหายังไงทั้งที่บางทีแล้วเนี่ยก็คืออายุก็มากแล้ว
อืม
บางคนไม่เคยถึงจุดสุดยอดเลย ตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งมีลูกเนี่ยนะคะ
อืม
บางคนเนี่ย เอ่อ ไม่ถึงจุดสุดยอดหลังมีลูก คุณหมอฟ้าพอจะมีคำแนะนำมัดรวมสำหรับคำถามนี้ไหมคะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊ก รายการนี้
ก็ในเรื่องของเขาเรียกว่าความสุขของคุณผู้หญิงนะคะ
อืม
เอ่อ มันถูกกระตุ้นได้หลายแบบและแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ ก็จะมีที่เขาเรียกว่าเป็นจุดคลิตอริส
ค่ะ
บางคนจะมีความสุขได้ก็คือต้องมีการกระตุ้นโดย
อืม
โดยคลิตอริสนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าบางคนก็คือจะมีความสุขได้เมื่อการ เอ่อ เมื่อถูกกระตุ้นโดย G-spot ซึ่ง G-spot เราก็ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน
อืม
แต่ว่าเข้าใจว่าแบบอยู่ในบริเวณช่องคลอด
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นในกลุ่มที่ถูกกระตุ้นให้เกิดความสุขได้แบบ
ค่ะ
G-spot เนี่ย เขาจะมีความสุขได้จากการสอดใส่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีความสุขได้จากไอ้ตัวปุ่มกระสันถูกปะ
อืม
คลิตอริส
ค่ะ
ภาษาไทยแปลว่าเป็นปุ่มกระสันเนี่ย
เออปุ่มกระสันใช่ค่ะ
มันก็จะต้องเกิดจากการเสียดสีหรือว่าการกระตุ้นจากข้างนอกอะค่ะ ซึ่งอย่างที่หมอบอกเสมออะ
อืม
ในเรื่องของแบบนี้มันคือการเรียนรู้ร่างกายตัวเองอะ ว่า
ค่ะ
เราเนี่ยชอบให้ถูกสัมผัสบริเวณไหนหรือว่าแบบไหน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆ explore ไปเออกับแฟนว่าเออจริงๆแล้วเรารู้สึกดีเอ่อตอนตอนไหนนะคะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดบางคนน่ะไม่บางคนก็เคยบอกว่าเอ้ยจนแบบจะแก่จนจะตายอยู่แล้วยังไม่เคยรู้จักเลยว่าจุดสุดยอดเป็นยังไง
ค่ะ อืม
ไม่ต้องเสียใจไปไม่ใช่คนเดียว บนโลกใบนี้
<chuckles> ค่ะ
ก็ในในงานวิจัยของเมืองนอกพบว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็มีหลายคนนะคะที่ที่ไม่เคยเข้าใจว่าจุดสุดยอดคืออะไร แต่หมอว่าพวกนี้มันก็คือเป็นเรื่องของการศึกษาสรีระร่างกายของตัวเอง แล้วก็ความสุขของการมีเพศสัมพันธ์น่ะมันก็มีเขาเรียกว่าไม่ใช่แค่ปลายทางคือการถึงจุดสุดยอดอย่างเดียว
อืม
แต่ว่ามันคือ process ระหว่างนั้นด้วย
ค่ะ
บางทีบางคนเขาก็ชอบการสัมผัส เช่นบริเวณใบหูหรือชอบการลูบไล้อะไรเงี้ย
อืม
มันมีหลากหลายวิธีที่จะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยสามารถถูกกระตุ้นได้ได้ด้วยวิธีไหนนะคะก็
ค่ะค่ะ
ค่อยๆศึกษาตัวเองไป ไม่ไม่ต้องเขาเรียกว่าเสียกำลังใจหรือว่าถ้าเกิดว่า
อืม
เฮ้ย มันมีปัญหาจริงๆ ไม่แฮปปี้จริงๆ อาจจะจูงมือกับแฟน แล้วก็
อืม
ไปพบ เอ่อ คุณหมอสูได้เลย อืม
ค่ะค่ะ
ไปปรึกษาว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวนี้อาจารย์ เอ่อ ที่เป็นคุณหมอสูที่เขาดูเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะอุ้งเชิงกรานอะไรให้ ก็สามารถให้คำแนะนำได้เหมือนที่อาจารย์ชัน ชันวลี
อืม อืมค่ะ
ที่เป็นวิทยากรของเราเหมือนกันเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถให้คำแนะนำได้นะคะ
ค่ะ อ่ะ จริงๆแล้วก็เรียนรู้ตัวเองก่อนเหมือนที่คุณหมอฟ้าว่า ว่าเรามีความสุขกับการกระตุ้นตรงจุดไหน แล้วก็สื่อสารกับคู่รัก่เนาะ
ใช
ถ้าเหลือบ่ากว่าแรงสองคนช่วยกันไม่ได้แล้ว ก็ต้องให้คุณหมอเนี่ยแหละค่ะ เป็นผู้ช่วยอ่า
คุณหมอช่วย ใช่
ค่ะ
อาจจะต้องแบบเป็นกลุ่มนี้ส่วนใหญ่อาจจะต้องใช้เวลาในการ foreplay หรือว่าเราลมคืออุ่นเครื่องอาจจะต้องนานหน่อยในกลุ่มที่เขาเรียกว่าถึงจุดสุดยอดได้ค่อนข้างยากอะค่ะ
อืม ค่ะ
อาจจะไม่ใช่แบบปึบปับแบบว่า in action ไปเลย แล้วคุณผู้ชายเสร็จคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เพราะฉะนั้นก็ลองค่อยๆคุยค่อยๆศึกษาแล้วก็ explore ดูนะคะ เป็นกำลังใจให้
ค่ะ